ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ใครใครแต่เจ้าน้ำตา เสียงนี้คนเสียงคนปวดอุรา จึงร้องคนหา ใครเจ้ารบหน้าไปไหน ไก่จ๋า ขอเพียงห่างตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาไม่เคยให้ไว้ เดี๋ยวนี้จะไม่รักใคร ฉันไหนถึงผิดวาจา ค่ะเขาว่ากายนี้แฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สงสัยอยู่กับน้ำตาแต่ไกลรู้ไหม เมื่อยามกะยิ้มบอกมา หัวใจฉันมันแทบานอนนอนน้ำตาอยู่นานไก่จ๋า แม้ว่าฉันตั้งผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหวังเมื่อวาน เปรียบเหมือนรับรอยชักบนก